สวัสดีค่ะ วีวี่สตอรี่นะคะ วันนี้วีวีอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณทิวาพามาครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ ด้วยการพามาทริปจังหวัดกาญจนบุรี เราจะมาจุดแรกคือจุดชมวิวนะคะ วัดถ้ำเขาปูนตำบลหนองหญ้านะคะ อยู่กาญจนบุรีนี่เองนะคะ เพื่อนๆ วิวสวยมาก จะบอกว่าแบบ ตะลึงไปเลยนะคะ ตอนแรกเพราะว่ามันมีโค้งของภูเขาปูนนะคะ ซึ่งสวยมากค่ะ จะมีแพนะเพื่อนๆมันล่องมาแล้วก็เปิดเพลง แต่ว่าวันนี้เสียงลมมันดังมากนะคะ วีวีก็เลย ใช้เพลงประกอบให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นสุนทรีเวลาชมวิวสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะมีเส้นทางรถไฟอยู่ริมน้ำด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสายเล็กๆตรงนั้น เพื่อนๆเห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่บารมีคาเฟ่นะคะ นี่ก็คือบารมีคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆ เป็นคาเฟ่ที่เปิดอยู่ในพื้นที่ของวัดนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะจัดให้เป็น marking แบบว่าจุดที่ถ่ายรูปนะคะ จิบกาแฟ จิบชาถ่ายรูปได้นะคะ นี่เส้นทางรถไฟก็จะมีนะคะ ที่ร้านเนี่ยเขาจะติดไว้เลยว่ารถไฟจะวิ่งผ่านกี่โมง เรามาช่วง สิบโมงกว่านะคะ รถไฟก็จะวิ่งผ่านช่วง สิบโมงสี่สิบห้านาทีลมแรงมากค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ คุณทิวาบอกว่าถ้าแต่งตัวน่ารักจะพาไปเที่ยวหนึ่งวันนะคะ ดิฉันก็เลยจัดชุดบาร์บี้เลยค่ะ ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ นี่นะคะ หมวกนี้ก็ดีเนาะ มันก็กันได้ทั้งแดดแล้วก็ลมค่ะ ลมแรงมากเวอร์นะคะเพื่อนๆ แต่วิวสวยมากยอมนะคะ ยอมใจ นี่ภายในร้านตกแต่งแบบสไตล์นี้นะคะ สาวๆน่าจะกรี๊ด เพราะว่าจะได้มุมถ่ายรูปหลายๆรูปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชวนกันไปถ่ายรูปมุมต่างๆของร้านกันค่ะ เพื่อนๆตามมาชมนะ นี่เห็นไหมคะว่าแสงของเขาเนี่ย เอ่อ ผ่านกระจกออกมาสวยนะคะ วิวีคิดว่าช่วง เอ่อ เก้าโมงกว่าจน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ช่วงเที่ยงเนี่ยน่าจะร้อนไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ช่วง สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยแสงน่าจะตกสวยพอดีนะคะ สำหรับสาวๆที่รักการถ่ายภาพสวยๆ เอาไว้เก็บอัพ ไอ จี อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ นี่คือเจ้ามือของเรานะคะ คุณแฟนนั่นเองนะคะ วันนี้ครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็พามาเที่ยว แล้วก็ให้เลือกว่าอยากจะมา อ่า ถ่ายรูปที่ไหนนะคะ นี่ค่ะ เขาเป็น Coffee Lover นะคะ เพื่อนๆ อยู่บ้านก็ อ่า ปั่นกาแฟกินเองนะคะ มานอกบ้านก็ยังดื่มกาแฟอยู่เช่นเดิมค่ะ อันนี้ขนมเค้กนะคะ เลือกมาจากตู้ ในร้านก็มีเค้กอยู่ประมาณ สิบ กว่าอย่างได้นะคะ เพื่อนๆมาเลือกได้ เราก็สั่งนี้นะคะ เป็นน้ำชา โต๊ะนี้ทั้งหมดนี้ตกอยู่ประมาณ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถเลือกเมนูที่เราอยากจะ ชิมนะคะ อยากจะรับประทานจริงๆแล้วนะคะ ถ้าใส่จานเป็นจานกระเบื้อง แล้วก็ช้อนแบบเอ่ออะไรอะที่มันสวยๆกว่านี้น่าจะสมราคามากกว่านะคะ อันนี้ก็ฝากเจ้าของนิดนึงนะคะ มันจะสวยงามกว่านี้นะ เวลาถ่ายรูปมาแล้วก็ได้ feel ที่วินเทจกว่านี้ด้วยนะคะอ๋อแต่วิวข้างนอกสวยงามมากนะคะเพื่อนๆอ๋อตอนนี้เขาก็กำลังต่อเติมอ่าส่วนด้านล่างด้วยนะคะ ก็มีมุมเนี่ยเยอะมากมายเลย เดี๋ยวไปดูพร้อมกับวีวีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นพระเอกหนังอินเดีย <laughs> ไม่ใช่นะคะ คุณทิวานะคะ ก็จะไปยืนชมวิวธรรมชาตินะคะ อยากกลับมาอีกครั้งในช่วงห้าโมงเย็นเนาะ โอ้
<laughs> ดูวิวข้างหลัง โอ้ย อากาศ ได้เลย ประมาณ
หลังจากไปหลอกให้ผู้ชายจุ๊บแล้วนะคะ ดิฉันก็มานั่งรอรถไฟค่ะ คุณทิวาก็เซตโซนนี้ไว้บอกว่าเดี๋ยวไปนั่งรอรถไฟเดี๋ยวรถไฟจะมาจากฝั่งนู้นนะคะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเวอร์อากาศดีแบบว่าลมพัดเย็นสบายมากนะคะ เพื่อนๆชวนให้แต่งตัวสวยๆนะคะ แล้วก็มาที่บารมีคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวรถไฟจะวิ่งผ่าน สิบโมงสี่สิบห้านะคะ เลทไป ห้านาที สิบนาที เพื่อนๆก็รอนิดนึงนะ คุ้มกับวิวนะคะ วิวดีมาก รถไฟจะมาแล้ว เย้ รถไฟมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ดีใจมากมายประหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ดีใจมากนะคะ รถไฟมาแล้วก็ได้ภาพสวยๆ กับรถไฟไทยขบวนกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครบรอบ สิบเอ็ด ปี คุณทิวาบอกว่านอกจากบารมีคาเฟ่แล้วนะคะ จะพาไปเที่ยวนะคะ ให้เตรียมตัวให้ดีนั้นก็เตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตามเราสองคนไปนะคะ ว่าเราจะไปครบรอบ สิบเอ็ด ปีที่ไหนบ้างนะคะ วีวีสตอรี่ วีวีรู้โลกรู้ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ